คาถาบูชา พญานาคาศรีสุทโธ และพญานาคีศรีประทุมมา ขอโชคขอลาภ สักการะเสริมบุญบารมี ให้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สร้างบุญบารมี เงินทองไหลมาเทมา สาธุ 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 คาถาบูชา เจ้าปู่พระยา นาคาธิบดีศรีสุทโธ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะ จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง คาถาบูชา เจ้าย่านางพญา นาคินีศรีประทุมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตตัง